สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่คือ โคมไฟฉุกเฉินนะครับ แบบสามารถปรับทิศทางได้ตัวนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ LAMPTAN นะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยเราเองเลยนะครับ ผลิตออกมาเพื่อคนไทยในราคาที่จับต้องได้นะ เป็นสินค้าคุณภาพสูงที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้พิเศษตรงที่เขาสามารถปรับทิศทางตรงนี้ได้นะครับ สามารถอันหนึ่งสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปติดบริเวณ บันไดอะไรก็อันหนึ่งก็ส่องขึ้นข้างบน อันหนึ่งก็ส่องทางลงข้างล่างอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปติดบริเวณทางหนีไฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยเน้นทนนะครับ ตัวนี้ไฟของเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึง 20,000 ชั่วโมงนะครับ อึดมากนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ สามารถชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้นานถึง 8 ชั่วโมงแปลว่า ต่อให้บ้านเรานะครับ ไฟดับ 8 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังมีไฟใช้อยู่สบายๆเลยนะครับ ข้างในเนี่ยคือเวลาเพื่อนๆเวลาซื้อพวก โคมไฟฉุกเฉินอะไรพวกนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยที่เราควรจะรู้ก็คือ เราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ไหมนะครับ คือถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปอีกนาน อยู่กับเราไปเป็น10 ปี ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบตไม่ได้เนี่ยซื้อแล้วสัก 2 ปี 3 ปีแบตมันเริ่มเสื่อมเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทิ้งทั้งอัน รุ่นนี้เนี่ยนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ง่ายมาก ข้างในนะครับเป็นแบตเตอรี่แบบขนาด 3.7 โวลต์นะครับ ขนาด 18650 เขาเรียกโมเดล 18650 นะครับ ใช้ด้วยกัน 2 ก้อนนะครับ สามารถผมผ่าเครื่องมาหมดแล้วครับ ผมเปิดออกมาดูแลคลายน็อต4ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้เลยนะครับ สะดวกมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีที่แขวนให้ด้วยนะครับ จะตั้งไว้ก็ได้หรือว่าจะแขวนไว้ด้วยก็ได้ ตัวนี้ติดอัตโนมัติเวลาไฟดับนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเปิด ก็เปิดอย่างนี้นะครับ เปิดออกมากำลังไฟอยู่ที่กินไฟแค่ 5 วัตต์ ความสว่างเนี่ยสูงถึง 500 ลูเมนนะครับ ข้างในเนี่ยมีเม็ด LED ทั้งหมด 44 เม็ดนะครับ เป็นแสงสีขาว สว่างมากนะครับ ตัวนี้เขาเอาไว้ฉุกเฉินเวลาไฟดับนะครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรเวลาไฟดับเนี่ยเขาก็จะติดขึ้นมาเองนะครับ หลายๆที่ก็เอาไปติดบริเวณอย่างนี้นะครับ ไปติดบริเวณทางหนีไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับ หน้าตาดีนะครับ หน้าตาโมเดิร์นมาก เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับ เวลาใช้ก็แค่กดเปิดเครื่องไว้กดไปที่ on นะครับ แล้วเราก็เอาไปเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดูนะครับ เวลามีไฟเนี่ย เปิดไฟปุ๊บเนี่ยเขาจะดับเองเห็นไหมครับ เวลามีไฟเขาก็จะดับเองนะครับ เวลาไฟดับปุ๊บ เขาติดขึ้นมาเองเห็นไหมครับ นี่ผมหลอกว่าไฟดับก็คือผมปิดสวิตช์ตรงนี้ไง ปกติเวลามีไฟนะครับ เวลาเปิดสวิตช์ไฟเนี่ยเขาจะดับเอง ไฟชาร์จก็จะขึ้นว่ากำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าไฟทำงานอยู่ไหมเรากดปุ่ม test ก็ได้นะครับ กดปุ่ม test ปุ๊บเขาจะบอกว่า เขาใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีรับประกันสินค้า 1 ปี ที่สำคัญที่ผมเน้นก็คือแบตเตอรี่เปลี่ยนได้นะครับ รุ่นนี้ไฟดวงใหญ่มากนะครับ กินไฟแค่ 5 วัตต์ พอมันกินไฟน้อยนะครับ มันเลยสามารถทำให้อยู่ได้นานถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เขาคุณภาพดีมากๆเลยนะครับ ตัวหลอดไฟนี่อยู่ได้ถึง 20,000 ชั่วโมงนะครับ อย่างที่พูดนะครับ ไฟดับปุ๊บติดขึ้นมาเองปั๊บนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อทำอะไร ตัวนี้ไม่แพง ตัวนี้ไม่แพงเลยนะครับ ราคา ในห้างเนี่ยเป็นพันนะครับ แต่ว่าทางร้านเราขายไม่ถึงพันหรอกครับ ตัวนี้สั่งเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านไฟฟ้ารีท่งเม้งของเรานะครับ นี่ครับเบอร์ไลน์นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ 0806555805 ทางร้านเรานะครับ ส่งสินค้าทุกวันส่งเร็วมากนะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับแล้วนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ